มื้อนี้สิมารีวิวขายรถดั้มนะครับ รถดั้ม ยางแปดสองห้านะครับ รถ เดก้ามาจากอูอินตานนะครับ ยางดีครับยางดี นี่ก็ เป็นเบรกล้มนะครับ ไม่ต้องห่วงครับรถ รถห้าปีนะครับ รถอูอินตาน เครื่อง เครื่องฟิตแล้วนะครับ เครื่องฟิตมาแล้ว เอาตายกุญแจว่าอะไรเอามานำตัวไหน ครับ กล่องคือซูมมากใช่ปะ
พี่น้องบ้านไกลเพิ่นก็อยากกลับ
นะครับ ขายนะครับ
มาเด้อมาเด้อ
เป็น ภายในเหลี่ยมนะครับ
เอาซอยออกให้เบิด ส่งให้เพิ่นก็บ่ให้นุ่งเด้อ เข้ามาลาเข้ามา เข้ามาแล้ว
รถอูอินตานครับ
พิธีถวายผ้าแล้วก็เพิ่นพาก็เพิ่นบวชให้ เออบวชนี่ก็คำเดียวกันเบิดนะครับ เออ บวชอีหลี
ทางนี้ก็ล็อกเลื่อนตัวนี้ ครับ คัสซี่ เป็นคัสซี่นอกนะครับคันนี้ เป็น คัสซี่นอก
มันรักษาตามแนวผูกเคยตัวก็ว่ากันไป
รถ
พอวันไทยเด้อ
รถผู้ใดล่ะ
ที่การนำผ้าข้างในถนนเงิน
เห็นว่าครับกระบงกระบะ เบนเทนนะครับไล่เบนเทน ฝาท้ายยัง รถยังบ่ทันได้นั่นครับเบิ่งสีบ่ทันได้เฮ็ดบ่ทันเก็บสีเคลียร์นะครับแต่พัดออกมาจากอู่ เป็นเฟียงซานะครับ แห้ง เกียร์แห้งนะครับ เฟียงท้ายแห้ง เกียร์ก็แห้งนะครับ ขาหน้าก็ เคียงแห้งนะครับ เดี๋ยวเตะคัสซี่ใส่ละ เรียกคัสซี่ที่ใส่กับหัวหน้าเคียง
นี่เลยของกัน
อืม
หางคนขับคุณไหม
เป็นเชียงหก เอช อี ร้อยเก้าห้านะครับ